ใส่คือวิ่งก็ได้ น้ำตี สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคน ที่เดินทางเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกนะครับ มื้อนี้ปล่อยหมาไว้แล้ว เอากับตาให้มาห้าปลาต้มมื้อแลงครับ ผมก็บ่ได้เอาไม้เครื่องแล้วเนาะ ลูกดอกจนเข้าสนิมหมดแล้ว มาลุ้นกันครับได้ปลาบ่มาเลย แรกยิงไปแล้วครับบ่โดน บ่ได้คำครับ ลุ้นกันต่อครับ ผมนี่ ได้ปลาไปต้มมื้อแลงบ่เนาะ โดนครับไม่ให้พัดก็โดนแล้ว อันนี้ ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ เอ้าคือเบาๆ เลยบอกว่าลูกที่อ๋อ ตัวงามอยู่เนาะโอ้ยับรถ โอ้ขาดแล้วเหรอวะ เนี่ย รถ ตัวเล็กครับตัวเล็กแห้งมันเก็บรถไม่เนาะ เก็บปลาตัวนี้เบิ่งกันต่อครับลุ้นกันต่อครับ จากปลานิลปลาคอเนาะเบิ่งโอ้ปลานิลครับ โอ้ปลาคอ ก็ว่ามันเห็นคู่รู้คู่รู้มาไวครับ นี่ เล็กดูครับ เดี๋ยวครับผมดึงปลาขึ้นมาให้เบิ่งเนาะ โอ้ยันช็อตมันยาวนะครับ ครับตกปลาเนี่ยเนาะปลาปืนนะขึ้นมานี่เลยนะ งามไม้ครับ <laughs> ติดงามไม้หน่อยหนึ่ง จะได้ งามไม้ ไว้ ยาก มันมากเลยเนาะเห็นต้นไม้ มาตัวงามเลยครับปลาคอตัวเนี้ย เทียบโลกันเลยนะ ชอบยิงบ่ได้ครับผมให้น้องตัวเนี่ย มันกำลังลงเนาะผมเลี้ยวไปเห็นกำลังลงผมยิงนำ ยิงนำก้นไปดีฮึก นี่ โอ้ตัวงามอยู่ครับ พอตัวเนี่ย เอ้ยิงนำก้นไปเขาที่ฮึกล่างครับลุค้าง เอาครับแต้มซ่องแล้วแต่ช็อตยิงบ่ได้ตัวเนี่ย ครับเก็บตัวนี้รุ่นกันต่อครับ ยัดเก็บปลาก่อนครับ โอ้โห บัดเนี่ยทำไมให้น้องเบิ่งผมยิงยังหมา บ่จะคากเลย ยิงไม้ของใหญ่ โอ้ ยิงลากมาเต็มเนาะครับปลายปืนเนาะ ผมยิงปลาเพื่อปลาค้อนไม้มันอยู่ลุมไปเชี่ยวค้อนไม้มาแล้วมั้ยเนี่ย งานเขาเลย <laughs> โอ้ย ปลากับบุ้ยมาแกะนะ ไม้มาก่อลูกดอกก่อนครับ นะครับเดี๋ยวเขี่ยๆเอาลูกดอกก่อนไปนั่งกันต่อครับ ดึงลูกน้องมาได้แล้วทำไมน้องนะ แค่โยมยิงปลายปืนนะ ดอกก็โคตรเลย ดัดลูกดอกใหม่ก่อนครับ ลงหัวหอกไม่พอดี <laughs> โอ้ย อยากจะช่วยก่อนครับ ก็สีโหแล้วครับ ดอกก็โคตร <laughs> ค้อนไม้ ต้องไปดัด บ่ได้เอาไม้เฮิงยิงป่าบ่คือก็ไม่น้องเนี่ย ลูกดอกผมจนสนิมกินเบิดเลยสนิมกินแดงครึ่ง บ่ได้เอาไม้เฮิงหายเนาะ บ่ได้ซ้อมมือ ก็เอาได้ครับ บ่ได้ต้มมดแรงอยู่ หนึ่งกลมกับหนึ่งแบนครับ เมื่อไหร่มาคลิปห้าอยู่ห้ากินตามฤดูกาลวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับอย่าบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆผมไม่หาไปห้ายังกินไปเฮ็ดยังเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านเข้ามารับชมจนจบคลิปเนาะ กำลังใจให้กันทำไมให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ผมยอนไทบ้านโคกก็คือเยี่ยมลาหาจ้ากันเลยครับ สวัสดีครับ